เอามากันเยอะแล้ว เร็วเร็วเร็ว ไม่เอาไม่เอา ทางนู้นเร็วเข้าบ้านเร็ว ไปเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเร็วเร็วเร็ว <laughs> เรามาเจอเพื่อนฝูง แก เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้านทางนู้นเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน
นี่มาจากไหนกันเนี่ย เนี่ยเขามาจอดนี่มาจากไหนกัน
หน้าเจ้าของเนี่ย ตึกคอนโดเนี่ย
อ๋อมันมาจอดให้จอดใกล้คอนโดอ่ะ
เต็มแล้ว
แถวนี้มีบ่อน
หรือไม่ก็มีออฟฟิศเนี่ยมีออฟฟิศอยู่เนี่ย
หรือว่ามีบ่อน
ไม่เฮ้ยไม่ใช่
แล้วก็มาจอดตากแดดทำไมอ่ะเพื่อ แปลก แล้วก็มาจอดตากแดดทำไม เนี่ย
อ๋อทางนู้นมันไปนี่ได้อันนี้นี่หว่า
ไปได้ก็จอดใกล้ๆเขาจะเดินมาทำไมอ่ะ
เออ
เขาจะเดินมาทำไมอ่ะเนี่ย
เนี่ยมีหลังเนี้ยน่าจะเป็นออฟฟิศ มีหลังเนี้ย
ไอ้
หลังนี้
หลังนั้นก็ต้องมาจอดตรงนู้นดิ
เออ
มาจอดตรงเนี้ย ไอ้ คนนั้น คนนั้นคนนั้น คนนั้น
คนนั้น
นักสืบ
นักสืบ ไม่รู้สืบอะไรครับอันนี้ <laughs> ฉันเพิ่งกินอิ่มมาเนี่ย เดี๋ยวพาฉันวิ่งไม่ได้ใส่รองเท้านี่มันวิ่งด้วย ไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะตัดไปหน้าบ้านตรงนี้วิ่งได้อ้อมโอ้โห น่าวิ่งมาก มีเครื่องบินด้วย นับนี่อย่างเงี้ยเถอะ แล้วเป็นหมาที่โชคดีมากเลยนะ วิ่งไป มีเครื่องบิน ให้ชมด้วย <laughs> ฉันได้ออกกำลังกายในตัวแต่ว่ารองเท้า ไม่ ดูรองเท้าแตะ <laughs> ที่นี่ตอนเย็นๆน่าวิ่งครับ บรรยากาศโอ้
แรงเลย อ้าวกันแรกอยู่แล้ว
<laughs>
ที่ไม่กล้าปล่อยนะ
ปล่อยมันโอ้โห ตามไม่ทันแน่
เรียกดูว่าจะกลับมาหรือเปล่า ไม่เมื่อวานมีคนบอกว่าน้องชื่อเก่าชื่ออะไร อะไรกังนะ
เอ๊ะ
โยกัง
จริงเหรอกลาง กลาง โยกลาง โยกลาง
โยกัง
ไม่กระดิกลึกนี่
เออชื่อโยกังหรืออะไรวะ อะไรนะ บอกให้ลองเรียกดูเขามีปฏิกิริยาอะไรมั้ง ไม่คืนเราก็เรียกเขาแต่เขานอนไม่ได้ยิน ไม่เฉยๆ วันนี้ก็เลยลืมชื่อเลยอะไรโย กัง
โยคุ
ใช่
อ้าวอ๋อนี่มันแค่วนเวียนที่กลับรถ เราก็ต้องแหวก น้ำมันน่ะคลองนั่นน่ะ ผักบุ้ง ลงเหลงคลอง
ปลาตรง อันนี้เดินออก อ๋อบ้านนวะ
เดินได้
แต่ว่า
ไม่ใช่
ดูลูก เดี๋ยวนี่เนี่ยช้า
โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ โอเค หาแล้วมันมาแล้ว ได้ทางไกลขึ้น อ๋อเราจะออกไปทางไหนแล้วนี่
เนี่ยออกข้าง
อ๋อตรงทุ่งหญ้าก็ตัดออกไป
มา พอแล้วเราเข้าบ้านแล้วนะ อย่างนี้นอนหลับสบาย ไม่กวน ไม่เคยก็ไม่กวนนะไม่เคยแบบ โอ้โห 5 ทุ่มกว่า จะไลฟ์สดอยู่แล้ว พาเขาออกไปเที่ยว กลัวเขาจะตื่นประมาณตี 3ตี 4เขาพี่พรบอกคืนนั้นตื่นตี 3มาปลุกเขา เหมือนกันเลย เลยแก้เข็ดพาออกวิ่งตั้งแต่ติดตอนประมาณ5 ทุ่มกว่า เข้าห้องแล้วล่ะหลับยาวถึง9 โมงเช้า
อ๋อยังไงก็ต้องให้วิ่งก่อน
ไม่ลุก ต้องให้วิ่งให้เหนื่อย นะแรงเยอะแรงเยอะตื่นมาจะปลุกเลย รู้แล้ว ไม่คือนอนเงียบเลย เราก็กลัวกังวลด้วย เดี๋ยวเขาจะปลุกไม่มีปลุกเลย ดูนาฬิกา9 โมงยังไม่ตื่นเลย อันนี้ลุกไม่เอา ขยะไม่เอากิน นี่บ้านพี่นวัดเขาหลัง เห็นสีสันครับเนี่ย
ชอบสไตล์เก่าๆนะ
เมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้ว เขาโดนขโมยขึ้นบ้าน หมดไปประมาณ10 กว่าล้านเนี่ย
โอ้โห
10 กว่าล้านนะครับ แล้วคุณนวัดก็ไปขอกล้องวงจรปิดผมเพราะรถมอเตอร์ไซค์มันผ่านข้างบ้านผม ว่า มาจากไหนเขาตามจนเจอ
ตามโอ้โห
แต่ก็ประมาณเกือบ 6-7 เดือนนะกว่าจะเจอ ของจำนำหมดแล้วขาดหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้อะไรคืน
เอากลับไม่ได้คืนเลย
ไม่ได้
อย่างนั้นต้องติดรั้วนี่ไว้นะ
ใช่เขา
ไฟฟ้า
ข้างในเห็นไหมก็ขึ้นมาจากปีนเข้าในได้เลย
โอ้โห
มันเปิดหน้าต่างช่อง
เออเนาะ
ปีนง่าย แต่บ้านเราดีอย่างบ้านนี้ก็ติดบ้านเราบ้านนี้ก็ติดบ้านเรา
จนกว่าจะรอดไป
ที่นวัดจะโล่งตรงนี้อ่ะ ก็ซุกไปในคลองก็จะปีนไป กล้วยนี่งามมากนะ
นะ
ไปหยองไปหยอง หยองไปหยอง
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
อยู่ในกรงไม่เป็นไรลูก ข้างนอกมันจะหลบเขาหน่อยเขาตัวใหญ่กว่าเรา เอากัน
แค่นี้ นายบอกแค่นี้ นายบอกไม่ยอมแค่นี้เอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำพระราชกุศลพา เปลี่ยนนายออก ไปทำความดีก็คือ เราจะไปซื้ออาหารสุนัขให้กับสุนัขจรจัดนะครับ ในจำนวน100 กระสอบ ครั้งที่เราซื้อไปประมาณ40ตอนนี้เราซื้อ100เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ แล้วก็ เราจะไปให้ที่ไหนนะทักมาเลยฮะใครอยากได้ เอา คนที่เลี้ยงสุนัขจรจัดนะ ผมจะไปซื้อทั้ง ข้าวปลายข้าวปลายที่เขาต้อง ต้มให้สุนัขทานกับอาหารเม็ด ครับพรุ่งนี้ประมาณ100 กระสอบนะ ก็เอาเงินจากที่คนทำบุญให้เขานี่แหละ นะครับไปซื้อกัน เข้าบ้านได้แล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ไป
กลับบ้านก็ได้ลูก
พาไปแบบนี้บ้างแล้ว ตอนเย็นต้องพาไปแบบนี้บ้างละ
ไม่ได้ ใช่แป๊บเดียวกลับ กลางคืนจะเหนื่อยถ้าจะหลับไม่ยอมไม่ดีเลยไปพอน้ำ ได้ข้างในได้แล้วคุณ รู้เลยเข้าบ้านเลย
ว่าไปแล้ว
ดูดิ ยิ้มครับ แล้วกดก็เอาน้ำเย็นก็ดีไม่ต้องเย็นมาก โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะ พาน้องไปซื้ออาหารสุนัขให้กับ ผู้ที่เลี้ยงสุนัขจรจัดผมซื้อประมาณ100กระสอบนะฮะแล้วก็ข้าวปลาย เดี๋ยวดูว่าเขาขายยังไงนะครับ วันนี้เราจะมี การมอบเงินนะครับในการวิ่งอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้นะครับที่ ร้านอาหารนาทอง นะครับ30 ล้านนะครับ ที่เราจะมอบอย่างเป็นทางการจะมีป้ายมอบให้ผมนะครับ ผมก็จะเอาเงินจำนวนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าบัญชีแยกต่างหากหรือว่าบ้านสุขสุดท้าย2นะครับ อันนั้นคือโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งบ้านสุดท้ายนี่เป็นบ้านสุดท้าย2เอาไว้ใช้ในการดำเนินการก่อสร้างในการซื้อเตียงซื้อ เครื่องฟอกไตซื้อทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในบัญชีเนี่ย ก็สามารถที่ยังจะ เพราะเราต้องมีเตียงอีกประมาณ ของเก่ามีประมาณ20นะครับซื้อมาอีก50แล้วก็ พวก รถพยาบาลนะครับเป็นมือสองนะครับที่จะซื้อมาเพื่อในการรับ ผู้ที่ถูกทอดทิ้งอยู่ไหนก็ได้ที่ก็แจ้งเรามานะครับแล้วก็จะไปรับมานะครับ แล้วก็ วีลแชร์นะครับที่เราต้องใช้ของจำเป็นที่เราต้องใช้ต้องอยู่ใน บ้านสุขสุดท้าย2นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราต้องดำเนินการบริหารอีกประมาณ10 20 30 40 ปี เราไม่รู้นะครับว่า อะไรก็น่าจะเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องพร้อมที่จะมี เขาเรียกว่าปัจจัยหลักนะครับ ที่จะดูแลให้เขาได้นานเท่านานที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเหมือนกับ ที่อื่นๆพอเปิดมาปุ๊บที่หน่อย ขาดแคลนเรื่องรถ ทรัพย์ไม่มีสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ต้องปิด ถ้าปิดแล้วพวกเขาเหล่านั้นที่เรามาเนี่ยจะไปไว้ไหน เพราะนั้นผมจะมองอนาคตข้างหน้าเลยนะครับว่า 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี เราจะต้อง ให้มันมั่นคง ให้สามารถอยู่ได้5 ปีต่อ 5 ปี 5 ปีต่อ 5 ปีนะครับ เราจะรู้ว่าปีหนึ่ง เดือนหนึ่งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย เท่าไหร่ปีมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เพราะนั้นเราต้องในการบริหารตรงนี้ ผมจะรู้ว่าแต่เปิดมาสุดท้ายหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณ10 ปีได้แล้วนะครับเราก็ไม่เคยขาดแคลนไม่เคยมีอุปสรรคในเรื่องปัจจัยในการดำเนินการนะครับ ไปเดือนก็ประมาณเกือบแสนวันนี้ก็แสนกว่าวันนี้ก็เกือบแสนเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ตลอดมาตั้งแต่นี้10 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบ้านสุดท้าย2เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการเรื่องตรงนี้ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังสามารถที่จะ เข้ามานะครับในการที่จะสนับสนุนนะครับโครงการนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวถึงงานนะครับคืนนี้นะครับบรรยากาศงานเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะไลฟ์สด ให้ชมคืนนี้นะครับโอเคประมาณสักไม่เกิน 6:30ถึงทุ่มประมาณทุ่มนึงครับไม่เกินนี้ก็รอติดตาม โอเคขอบคุณมากที่ให้กำลังใจน้องเปลี่ยนนายในวันนี้พาก็วิ่งเรียบร้อยแล้วครับ คนก็หอบ เขาก็หอบ โอเคครับ สวัสดีครับ